Easy Card ร้านรับเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะครับ มั่นใจว่าปลอดภัย 100% เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และทุกๆการเติมมีใบเสร็จให้ด้วยที่สำคัญเลยนี่นะครับผมเครดิตดี งานเติมดีเติมไว มั่นใจได้จากหลายๆคอมเมนต์นะครับผมมา confirm เครดิตให้นะครับ ยังไงจะใช้บริการการสำหรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Genshin นะครับผม Cookie Run นะครับและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองสอบถามและก็ใช้บริการกันได้ทางเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ กลับกันมาอีกครั้งกับ Genshin Impact นะครับ กับกิจกรรม Kaboom วันที่ 2 นะครับสำหรับวันนี้นะครับมันก็มีบอลประเภทใหม่มาเป็นบอลน้ำแข็งนะครับ แล้วก็มี buff ใหม่มานะครับอันนี้เนาะปิงปองฟรุตนะครับ ก็มันให้เราทำเงื่อนไขเกี่ยวกับอะไรพวกนี้แหละครับ มาดูกันเนาะอย่างแรกเลยก็คือทำคะแนนต่อ 1 ครั้งเนี่ยก็จะมี 2,100 กับ 3,000 คะแนนนะครับ แล้วก็เอาชนะ Dodo Fortress สะสม 35 ลูกก็คือ ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เนาะเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเราตีกำจัดไป1อันแล้วเนี่ยมันก็นับเป็น1ครั้งนะครับผมแล้วก็ตี perfect 120 ครั้งในด่านนี้นะครับส่วนอันนี้นะครับให้โต้กลับบอลน้ำแข็งได้50 ครั้งนะครับแล้วก็ใช้อันนี้นะครับปิงปองฟุตสีทองนี้เนาะใช้ buff นี้โต้กลับบอล20 ครั้งนะครับส่วนอันสุดท้ายก็คือเราสามารถผ่านโดยที่ไม่โดนบอลน้ำแข็งโดนตัวเรานะครับ ลองมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับเมื่อเราเก็บสีทองมาเนี่ยดอกไม้เราจะเปลี่ยนเป็นสีทองนะแล้วก็เรารอดู ตรงดอกไม้ของเราดีๆนะครับถ้ามันหมดสีทองแล้วเนี่ยมันจะกลับมาเป็นสีแดงนะครับตรงข้างตัวเราเนาะ เราก็ต้องกดตีเองนะครับแต่ว่าถ้าตอนมันเป็นสีทองเนี่ยมันจะตีอัตโนมัตินะครับเราแค่เดินไปใกล้ๆนะครับ
呼吸が整えばついていけるよ。バーバラ、行くよ。
เอ้ยคีย์บอร์ดผมตัวดีไม่ดีนะครับแป๊บนึง อ๋อมาแล้วนะครับผม <laughs> เมื่อกี้ผมกดตัวดีไม่ติดนะครับกดเดินไปทางขวาไม่ติดเนาะ <laughs> นี่นะครับสีทอง ให้เราเดินเข้าไปใกล้ๆบอลเฉยๆนะครับมันจะตีแบบ perfect เลยนะ ไม่เคยติด perfect เลย โดนน้ำแข็งไปแล้ว
バーバラ、行くよ。
โดนน้ำแข็งไปอีกแล้วโดนไป2ลูกแล้วนะครับผม ก็คือมันมีเงื่อนไขให้เราผ่านโดยที่ไม่โดนน้ำแข็งอยู่นะครับก็พยายามอย่าโดนนะครับถ้าจะทำเงื่อนไขเนาะ แต่อันนี้ผมทำให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยผมก็ไปทำนอกรอบเอานะครับ สีทองสวยนะครับ
大丈夫。
โอ้นี้บอลมันออกเยอะนะครับผมคะแนนมันก็เลยเยอะเนาะเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่าผ่านอะไรไปบ้างเนาะ นี่นะครับทำคะแนนถึง 2,000 กับ 3,000 นี้ได้เลยนะครับแล้วก็โจมตีโต้กลับบอลน้ำแข็งเนี่ย50 ลูกก็ได้แล้วนะครับใช้บัฟสีทองตีโต้กลับ 20 ลูกก็ผ่านแล้วนะครับส่วนอันนี้เนี่ยก็คือเข้าร่วมเฉยๆนะครับเข้าไปเล่นให้ครบ2ครั้งก็จะผ่านเองนะครับแต่ว่าผมเข้าไปเล่นครั้งเดียวอยู่เนาะส่วนอันนี้ทำลายเจ้าตัวนี้นะครับ Dodo Fortress คือเจ้าตัวกลมๆเนี่ยที่มันยิงลูกบอลใส่เราเนี่ยอันนั้นก็ไปสแปมลงเรื่อยๆเอานะครับผมส่วนอันอื่นนะครับก็คือตี
の
perfect 520 กับไม่โดนบอลไอ้น้ำแข็งเนี่ยโดนตัวเลยอีก1ครั้งนะครับก็ไปเก็บเอานะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำเนาะก็มาอัดคลิปก่อนนะครับพอดีเพิ่งตื่นเนาะ
スパイシードリンク飲んでみて。
ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเงื่อนไขกับ buff ต่างๆของวันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณที่รับชมครับผมบ๊ายบายครับ
シャキッとするよ。